นะครับสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อาจจะพูดช้าไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า นะครับก็เป็นการอยู่แบบแล้วกดอ่านแล้วลืมเนี่ยโอเคครับ ถ้าส่งครับเราก็จะมา เอ่อ มานี่ไงครับไปตะลุยยิมกัน มาตะลุยยิมกันนะยิมหนึ่งที่เพิ่งยิมพินนั่นเองนะครับ เราต้องเข้ายิมนะครับ โอเคไปยิมกันเลยนะครับ แต่ไปแล้ว นะครับเขาอยู่ยิมหินเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้นะครับ เราจะไปสู้กับหัวหน้ายิมเลยก็ได้นะจังหวะนี้แต่ว่า เราเป็นคนดีของสังคม นะครับต้องมาสู้กับเขาก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคเราก็สู้กับลูกน้องของเขาก่อนนะครับ ซึ่งมีลูกมาสองตัวครับเป็นอะไรเนี่ยเอ่อ เป็นโปเกมอนหินนะครับเราใช้ที่ตัวของนี้สู้นะครับ โอเคครับช่องไฮรักสีนะครับเพราะเป็นท่าที่ชนะท่าหินเหมือนกันนะครับ เอ่อลืมบอกว่าผมจับโปเกมอนอีกตัวได้แล้วนะ ผมจับโปเกมอนอีกตัวได้แล้วนะครับนั่นก็คือปิกาจูนั่นเองนะครับซึ่งในลูกหกเอ่อ ก็ยังไม่ได้ฝึกมันเลยนะครับ โอเคครับผ่านทางบ้านเยอะนะครับอาจจะได้ยินเสียงไม่ดีด้วยที่ควรนะครับ ตัวสองเป็นตรงนี้ต้องพ่นไฟนะครับ โอเคครับเขาน่าจะโคนหนึ่งทีครับเรียบไม่ตายครับโคนอีกทีนึงเรียบร้อยครับ ถึงเวลาที่เราจะสู้กับหัวหน้ายิมแล้วนะครับ นะครับในภาคอังกฤษเขาจะชื่อบล็อกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาคญี่ปุ่นนะครับก็คือทาเคชินั่นเองนะครับ โอเคครับตรงแรกก็เป็นไอตัวนี้อีกแล้วนะครับสู้ครับเพื่อไม่ต่างเราก็ได้ปนก็สิบสองนะครับ เราได้เปรียบครับ เอาแล้วจะมาชนะแล้วหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวมาเป็นโป๊ะโป๊ะนะครับมาสู้ก่อนนะครับ เราได้สิบสี่ทีเดียวนะครับ ไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยครับอีวักนี่ถึงมากครับ โอ้โป๊ะโป๊ะตีวักไม่เข้าเออตายครับโป๊ะโป๊ะ ครับต้องเอาปิกาจูมาสู้ครับซึ่ง ไฟฟ้านี่ไม่สามารถใส่หินได้นะครับก็ปิกาจูก็ต้องตายนะครับ นั่นไงครับโนกิโตะครั้งนี้ตัวเดียวครับต้องเลือดก็ไม่เต็มด้วย อะไรก็ท่าสี่เข้าอยู่แต่ว่าไม่แรงนะครับต้นหินตรงนี้ น่าจะสิ้นชีวิตไหมโพชั่นโพชั่น ปึ๊บ หินทีโอ้โหว่าแล้ว สู้เป็นสู้กับตายเป็นตายแล้วสิ้นชีวิตไปสำหรับคิโตะครั้งนี้ตนนี้ ก็สู้กันจบแล้วนะครับ ก็ลำบากเลยนะตรงนี้ตายอย่างนี้นะ เออไปเก็บไว้ก่อนนะ เจอโปเกมอนกันเนาะ จะได้นะที่ที่ตกอย่างนี้ตายครับ แต่พอเลือดไม่เต็มด้วยครับต้องไปสู้กันใหม่จังหวะนี้ครับ แพ้แล้วต้องสู้ใหม่ครับเลือกตัวพลาดอย่างนี้มาสมควรแล้วที่จะแพ้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราสู้กันใหม่ครับ โอเคครับเราต้องสู้ครับสู้ดั่งไฟครับใจมันร้อนแรงดั่งไฟนะครับถ้าไม่สู้เราคงต้องตายครับ โอ้โหดูตอนนี้แรงมากครับเป็นคิติคอลนะครับท่าเมทัลคอลครับ สู้ไปเลยครับอีวาจะไปโกงมันนะ เราโอ้โหมันติดคีว่ะ มันติดคีว่ะ โอ้ยมันติดคีอย่างนี้จบเลยครับเกมนี้ เราถูกไม่เข้าโป๊ะโป๊ะตีอีวาไม่เข้านะ ดูครับที่อีวาหินทีนึงก็รู้เรื่องอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย อีวาไม่หินนะมันสู้หัว อืม ดูตอนที่ตีไปครับ กระจูก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เล่นคือไปครับเราสู้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ดูเราสู้มาไม่ได้จริงๆครับ อยากโปเกมอนพืชหรือโปเกมอนน้ำสักตัว ไม่มีครับที่อย่างนี้ไม่มีโปเกมอนแบบนั้นเลย ลองไปหาดูนะครับ ไม่ทำแต่ไม่มีท่าคัดอีก ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ ไม่มีใครอะไรเลยที่เห็นนี้ นะครับไม่มีอะไรเลยทุกคนนะ ขอ save ก่อนนะครับเรากลัวเราแพ้แล้วก็เต้งกลับมาได้นะ โอเคครับเราก็เข้าไปสู้กับหัวหน้ายิมบล็อกอีกครั้งนะครับ ก็จะแพ้แล้วก็กอกลับนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนแพ้มาสองรอบแล้วครับ ดูอย่างไอ้มันเวลขึ้นนะทีนี้มันโดนคิดได้ข้อแล้ว นี่แรงอยู่เนี่ย เฮ้ยพลาดครับพลาด เราพลาดเราสิบเจ็ดแล้วครับคือที่ตกเนี่ย เอาพ่อผมมาสู้กันนะครับ ระหว่างนั้นที่ทำเล่นได้ที่ตกครั้งนี้ก่อนนะครับ เลือดเลือดเลือด เฮ้ยเลือดหมดอะ เอาแล้วครับเลือดหมดต้องสู้ครับ ท่าไหนที่ว่าเข้ายังไม่มีนะ ท่านี้แหละสุดเออ โอ้โหต้องทำให้อีวาเลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับก่อนที่จะไปเจอกับ คิโตะครั้งนี้ของเรานะครับ คือผมว่าไปแพ้ทางหินอยู่แล้วเลย ดูแบบมันแต่ละขบวนท่านแรงแตกครับ สิ้นชีวิตนะครับ ปล่อยมันไปครับสิ้นชีวิตก็ปล่อยมันไปจังหวะนี้ สู้ไม่ได้ครับยิมมี่นี่มันเก่งเกินไปแต่เราก็คือ หมดปัญญาที่จะสู้ สู้ไม่ได้จริงๆครับ พูดถึงทางขวาของมือออกได้ไหม โอ้มันพาเราไปยิมเหรอ เรียกเขาเรียกหน่อย ผมพาเราไปยิม ให้ตายเดี๋ยว นึกว่าจะมีอะไรครับเราต้องเข้าป่าหน่อยว่าไปหาโปเกมอนกัน นะครับ ลำบากครับจะชนะยิมหนึ่งไหมเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจับแต่ผมไม่จับนะกระพี่ กำลังจะหาเวลนะครับ ปิกาจูเขาเวลไม่ขึ้นเลยครับเวลหกเท่านั้นปิกาจูก็ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ลำบากเหมือนกันครับในจุดนี้ นะครับเราก็ หาโปเกมอนก็มีโปเกมอนที่ชนะทางเหรอตรงไหนต้องสู้ทางไฟครับ บอกว่านะบางที่ดีนะครับเอาโปโปะนำเราโปโปะไปสู้ ปึ๊บเดี๋ยวหาเอา potion อย่างเงี้ย นะซื้อ potion ไปสักสองขวด ดีไหม น่าจะดีนะครับซื้อ potion สองขวดสามขวดไปเลยดีกว่า เหมาจ่ายเลยดีกว่า นะครับจากนั้นก็ นี่สตาร์ทใหม่ได้นะครับ ไม่เสีย potion อีก save เลย นะครับ save ไว้นะ โอเคครับแล้วก็สู้กับบล็อกนะครับ โอเคเราต้องสู้กับเขานะครับ โอเคตัวแรกก็เป็นตัวนี้จำจำชื่อไม่ได้จริงๆนะต้องให้โปโปะสู้นะครับ โอ้โหคือพอเข้าใจอยู่ว่าทำไมโปโปะมันตีว่าไม่เข้าครับ อันนี้เพื่อนน้อยกว่าโปโปะมันยังตีไม่เข้าเลยครับ โอ้โหดูเอ้ยแต่นี่มัน อ๋อ ไม่เข้าเลยครับ โปโปะตีไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยแค่แค่สเต็กเกอร์ว่าแรงแรงสุดแล้วสเต็กเกอร์เดี๋ยวเมื่อกี้มันติดขีด ไม่มันกดท่า defense เลยนะใช่เฮ้ยมันติด critical ใช้ได้ เฮ้ยโปโปทำดีอยู่ครับเออแต่คราวนี้ตีเดียวแล้วจะตายนะ ตายไหม ไม่ตายไม่ติดขีกำ เฮ้ย อืม เอาให้พิกาจูมาก่อนเราเราค่อยไปเติมเลือดนะครับ แบ็คโพชั่นไหน ที่ต้องเติมเลือดก่อนนะครับโอเคครับ โอ้โหทีเดียวตายอย่างนั้นนะครับ อ่าแล้วถามไม่รู้สู้ได้ไหมเนี่ย ยากว่ะเอ้าไม่โดนจบครับ จบข่าวครับอืม เราจะเซฟว่าอะไรเราไม่กลับไปที่เซฟแน่นอนครับ เฮ้ยทำไมไม่ล็อกอีกทีนึงชนะเฮ้ยล็อกพลาด ทีเดียวมาทีเดียวเฮ้ย เรียบร้อย ชนะครับโอ้โหชนะยิมแล้วครับบล็อกนั่นเองนะครับ ชนะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้โหมันมันท่ามันบ้าจริงครับ โอ้เรา save ในโปรแกรมไม่พอเราต้อง save ในเกมด้วยนะครับ นี่ได้เข็มกัดมาแล้วหนึ่งอันเย้ เนี่ยได้เข็มกัดแล้วหนึ่งอันนะครับ โอเคแล้วก็ save ในเกมด้วยนะครับพอเป็นวิธีครับ ทำไม save error วะ ปึ๊บไม่เอา ready save ปึ๊บ save error ครับเกิดอะไรขึ้น ตัวไม่ได้เรา save ตรงนี้ได้นะครับ ไปกันดีกว่า เนี่ยแล้วก็เดินทางไปนะแต่ก่อนจะเดินทางนะครับเราก็ต้องเข้าโปเกมอนเซนเตอร์นะครับ คือโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองในจุดนี้นะครับ เราจะทำไปทางขวาของเมืองได้นะครับ เขาเขาถามว่าสวัสดีครับ เขาให้อะไรมาเนี่ยเอารองเท้าวิ่งนะครับก็ให้กด บี นะครับ แต่ว่าวิ่งยังไงเดี๋ยวลองดูนะ อ๋อวิ่งอย่างนี้เข้าใจครับโอเคเข้าใจเข้าใจแต่ว่าอย่างนี้เร็วกว่าใช่ไหม แต่เราวิ่งได้นะครับจับไปเลยครับ อ่าเสียงดังไม่ต้องห่วงนะครับที่บ้านผมเองครับ โอเคครับปกปกสู้ปกปกนะครับ ถ้าเกินหนึ่งทีน่าจะตาย โอเคตายแล้ว ปกปกลุยเดียวเลยดีกว่าน่าจะสู้ได้ เทคเกิลมันแรงกว่าแล้ว คุณจะเอ็ดไหน เดี๋ยวพบโภชนะนะครับเพื่อสิบห้าด้วยนะสำหรับพบโปะนะครับ พบโปะคงบุ๊กไม่ไหวแล้วนะเอาคิโตะคาเงะดีกว่านะครับขึ้นมา อยู่แถวหน้านะครับ โอเคครับ สู้หมดครับเราไม่ เราไม่ใช่คนแบบจะหนีนะเราสู้นะเราไม่คีปอดนะคีปอดคีปอดนะครับ รู้สึกแปลกไปที่บอยรู้สึกคิโตะคาเงะตัวนี้นะครับ จริงๆมันต้องกลายร่างนะแต่ว่าเนื่องจากแพ้นะครับแบบเวลเกินแล้วแพ้นะครับก็เลยไม่กลายดีแต่ตอนนี้น่าจะกลายร่างแล้วนะ นี่ครับ What Kito is warning นะครับคือจะกลายร่างครับ ปึ๊บ คิโตะคาเงะนะครับจะกลายร่างเป็นตัวแล้วติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ ติดตามชมในตอนต่อไปของโปเกมอนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นริซาโดะนั่นเองครับในจังหวะนี้ ครับเป็นริซาโดะนะเป็นร่างกายของกิโตะคาเงะนั่นเองนะครับจะเป็นร่างสองของมันนะครับโอเคครับ มีเท่าไหร่สู้ให้หมดนะครับอย่าไปกลัวมันนะครับ มันก็จะเป็นร่างมังกรแบบนี้นะครับ พ่นไฟไปเลยอย่าไปหยองนะ เอาปิกาจูมาสู้ด้วยเวลเวลปิกาจูมันสู้ไม่ได้อยู่เจอตัวนี้ด้วยครับ ได้ช็อกไม่เข้าโอ้โห ปิกาจูจ๋า ปิกาจาจู เฮ้ยปิกาจูชนะได้เนี่ยไม่ได้แล้วครับเอาโปโปมาสู้ดีกว่า ไทเกอร์นะครับ ชนะครับโปโปสวยครับ โอ้ขี้เกียจสู้แล้ววะเอ้า แต่นี้เราจะต้องสู้สองคนนะครับไม่คุ้มครับ ผมจะมีวิธีนี้สามารถหนีได้นะครับ พี่ติดพิษมันเลยครับตัวนี้ ไม่มียาแก้พิษด้วยต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ เราก็ต้องวิ่งไป วิ่งไปโอ้โหตัวสั่นอย่างนี้อือ พี่ตัวของนี้จ้า เออพี่โต ไม่นะ เลือดไผ่กูเลือดเลือดเยอะอยู่นะครับ ให้คุณจอยรักษานะครับ โอเคครับแล้วก็ไปกันลุยกันต่อเลยดีกว่าโอเคครับจังหวะนี้ โอเคแล้วก็ พอเราผ่านมานะมันก็มาเป็นนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็สามารถผ่านไอ้คนนี้ได้นะครับแต่ประเด็นคือจะผ่านไอ้คนนี้ยังไงอ่ะ ผ่านได้ไหมไม่น่าจะได้นะก็เช่นกับผมบอก นั่นไง โอเคไม่เป็นไรครับสู้มัน มันแรงอย่างนี้ก็คาร์ปี้แล้วฆ่าง่ายๆครับพ่นไฟเกียร์รู้เรื่องแต่วันนี้ครับปรับไปเลยทีเดียวสิบเก้าแล้วด้วยครับ ไอตัวนี้มันเทลเซลนะเป็นร่างพัฒนาของคาร์ปี้นะครับ เรายากสองนั่นเองแหละโอเคครับ ชนะได้คนนี้สู้ไหม ไม่สู้หรอวะ มีตัวเดียวด้วยครับเป็นอ๋อคูลินนะครับทำให้หลับได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้คงทำหลับไม่เป็นนะครับเราก็ชนะนะครับ แต่พงหญ้าแถวนี้มันจะมีโปเกมอนไหมโอ้ โอเคครับด้านบนนะไปต่อเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไม่สู้นะ ลองคุยกับเขาดูว่านะครับก็จะเป็นคนดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับแต่จุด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 นี้โอ้ทุย โอ้ติดติดก็นี่ไงภูรินหนีจับด้วย แต่เราไม่จับนะโปเกมอนไม่ดีอย่างเงี้ย มีอะไรไม่มีอะไรเลย คุยอะไรประโยชน์เปล่าๆนะ เราจะผมมาเจอถนนหมายเลขสี่นะครับมีโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็เข้าถ้ำนะครับ แต่ก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ยขอเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์แป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวเท่านั้นนะ โอเครักษาเสร็จคุณจอยมาแล้วลูก โอเคเราก็ต้องเดินทางไปเนี่ยเข้าสู่ในถ้ำนะครับอาจจะมีเสียงดังรบกวนนะก็บอกแล้วครับว่าผมเองนะครับ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ก็อยากให้เกมนะ โอเคเราเข้าสู่ในถ้ำเรียบร้อยนะครับ ไปทางไหนต่อไม่จะทำผิดนี่ไม่ดีนะ ไปทางไหนต่อครับทางนี้เหรอไม่สู้เว้ยไม่สู้แบบล็อก ลงทางนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าครับ เป็นแนวนี้รู้สึกจะเป็นโปเกมอนหินกับพวกโปเกมอนทรายนะ เฮ้ย อืม เราเจอกับพาวเก้หรือไม่สู้คนแรกหนีได้หนีได้แล้วมีโปเกมอนเอ้า ทางตันนะรู้สึกจะเป็นทางตัน นะครับทางตัน เราต้องเดินต่อไปนะครับ ตรงนี้นี่ผิดทางนะครับ เราหาทางออกถ้ำนะครับ จะออกได้ไหมเนี่ย มันมีโปเกมอนเทรนเนอร์อยู่เต็มไปหมดครับใน จุดๆนี้นะครับ หนีได้เออ มันจะสิ่งของผมเดาไม่ผิดนะครับมันก็น่าจะมาทางนี้แหละ ไม่น่าจะเป็นทางลงมันมีทางไปต่อ ซาเซนบอกถูกนะ ก็เจอโปเกมอนทางนั้นนะครับ มันจะเจอ repel มาด้วยนะ repel ก็คือไอที่ถ้าเราชี้เสียโทนะครับเราจะไม่เจอโปเกมอนนะครับ สิ่งของผมถูกต้องนะครับ น่ามาทางนี้แน่นอน นี่เราเทรนเนอร์โซเซียนมันเรียนมาตัวตัวนี้ โอเคเราออกมาได้สำเร็จนะครับ จะเป็นถ้ำพระจันทร์หรือเปล่านะ เราก็เจอโปเกมอนแล้วได้ไปเปิดอย่าไปสนใจมันนะครับ ไม่ได้รีวิวมาครับรีวิวก็คือ เราตายเราสามารถชุบชีวิตได้นะครับแต่เลือดจะไม่เต็มนะถ้าหลังๆนะ แรกๆก็น่าจะเต็มอยู่นะครับ น่าตลาดนะครับแคมมาเก้ก็มาทำอะไรในถ้ำนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินมาทุกความเร็วทุกเร็วทันใจนะครับความไวแสงนะครับ แต่ก่อนผมกลัวว่าจะมีแกมมาเก็ตอีกนะต้องเดินอย่างระวังนะครับรอบคอบด้วย รอบคอบรอบคอบนั่นไงแต่ยังไงต้องเจอครับ ยังไงก็ต้องสู้ถอยไม่ได้ครับ ต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับตอนนั้นโปเกมอนจะเป็นแรตต้าเวลสิบสามนะครับแต่ก็ไม่น่าคานาเมอริซาโดตัวนี้หรอก เราต้องให้ไอ้พวกผมมาสู้หน่อยแล้วกันเวลพอกันนะครับชนะก็น่าจะได้เวลเยอะ ซูแบทครับ ซูแบทเวลสิบสามโอ้ยมันตีดุเลือด มันตีดุด้วยเราก็ตีสู้เลย ตีดุแล้วไงดุแล้วเจ็บไหมไม่เจ็บนะเทคเกิลตีไว้ แล้วก็กัส เรียบร้อย เก็บได้แล้ว ว่าชนะเขาแรกได้แล้วนะครับไปต่อกันเลยดีกว่า คนนี้โอ้โหยังไงก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับ เลวไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นสัมปจารท่านหนึ่งนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราสู้ชนะเราจะเขาจะให้เราเลือกฟอสซิล ในจุดนั้น กดท่าผิดนะครับครับ ซึ่งในฟอสซิลที่เขาจะให้เลือกจะอยู่จะอยู่ข้างหน้าของเราเอ้าท่าไฟใช้ไม่ได้นะไม่จาก skill ของมันนะครับ แล้วก็ใช้ Scratch ตีสดๆเลยดีกว่าตัวนี้ เอาวอปโปมาสู้ดีกว่า นั่นเลยทั้งสองตัวนะครับโอ้เป็น จำชื่อโปเกมอนไม่ได้นะผมไม่ได้นานแล้วผมลืมโอ้ยโดนพิษ โอ้โรโปเราครับน่าจะสิ้นชีวิตแล้ว แต่ก่อนน่าจะฆ่ามาได้ก่อนนะ เฮ้ยฆ่ามาได้ไหมเนี่ย อุ้ย ติดพิษตายครับนิดเดียวเอง ก็จูลงมาฆ่ามาได้ไหม ฆ่าได้นี่เวลขึ้นเลยนะ นั่นเนี่ย โอ้เวลขึ้นเวลเจ็ดเลยครับเวลแปดเลยครับโอ้โหก็จูในท่า Thunder Wave หรือไฟฟ้าแสนโวลต์นะเอาคิโตะมาสู้ต่อ นะเป็นไอตัวตัวนี้เป็นตัวอ่าสายฟ้านะครับ มันจะคลาวเลย โอเคครับน่าจะยี่สิบนะโอเคครับเรายี่สิบอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใหม่เป็น smoke screen นะ เอามาแทนท่านี้เลยครับ โอเคครับเรียบร้อย แล้วก็ซิลนะครับมีอยู่สองอันอันนี้คือ Helix นะครับอีกอันนึงก็คือ อ่า โดมเอาโดมแล้วกันนะ ชื่อมันประกอบลำไม่ใช่ โอเคเราก็ต้องออกจากถ้ำนะครับทางออกว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากเซนเซนหัวบอก เราเราก็ต้องลงบันไดเลยขึ้นบันไดขึ้นนะขึ้นบันไดไป ขึ้นมาอีกครับ แล้วนี่คือทางออกของถ้ำนะมาที่ถนนหมายเลขสี่มีคนสองคนยังอยู่นะ อ๋อเขาจะเราเรียนรู้ท่าเมกะพันนะ เกียรติจะเป็นท่าเมกะพันนะใส่ให้ใครได้มั้ง ให้ปิกาจูดีไหมให้ปิกาจูดีกว่านะ เอามาแต่หน้าโกครับ ได้ปิกาจูได้ท่าเมกะพันมานะ โดยคนนี้ครับเป็นการเตะเป็นเนี่ยเมกะคิกนะครับ แล้วก็ให้คิโตะขังไอลิซาโดเออลิซาโด มาไปแทนท่าไอ้สโมกสกรีนที่ได้เมื่อกี้ โอเค แต่สองท่านใหม่ๆนี้รู้ท่าทาดีนะ เราไปไหนต่อเนี่ย ต้องดูนะ มีโปเกบอลนะเป็น ที เอ็ม ศูนย์ ห้า นะ แล้ว ที่เห็นไม่เห็นไม่ใช่ตรงนี้ ถ้าเกิดมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมาตรงนี้จะไม่สามารถกลับไปได้นะ กลับไปไม่ได้นะก็ต้องเดินไปตรงนี้ไม่สามารถกลับไปได้แล้วด้วยนะ เดี๋ยวกลับไปไม่ได้นะ เอ้าเราไม่เจอสองตัวติดต่อเริ่มเริ่มสูงครับเดี๋ยวผมเอาปิกาจูมาหาเวลตรงนี้ด้วย เมืองนี้ก็ชื่อเมืองอะไรครับ อะไรไม่รู้มันเลขบังนะครับ อ่าเห็นถ้ำไหมครับนั่นคือถ้ำจับจับจับเทพตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่บอกว่าเทพตัวอะไรนะครับ นะครับซึ่งบานหน้าเราก็จะมาตะลุยกันนะครับ ตะลุยไหนตะตะลุยด้านบนนะครับยังไม่ใช่ยิมนะครับก็ยังสู้ยิมไม่ได้ สู้ได้นะแต่ว่าอย่าไปเก็บเวลก่อนนะครับด้านบนนี้มีให้เก็บเวลเยอะมากครับ ซึ่งพอต่อไปเราจะมาลุยกันนะครับ ส่วนบ้านนี้ก็สวยบาย